เชื่อไหมคุณเชื่อไหมเขาไม่เคยมาคุยกับคุณแม่เลย ไม่เคยเลยเราไม่เคยเสวนาสังสรรค์เลย มีครั้งเดียวที่เราควงกันขึ้นบันไดเลื่อน
อืม
ที่ตำรวจไซเบอร์เพราะบันไดเลื่อนมันเสียไม่งั้นไม่ควง แค่นั้นครั้งเดียวเลย
ไม่เคยมาถามว่าคดีนี้มีหลักผมมีหลักฐาน
ใช่ เอาคุณแม่ จะปรึกษาอะไรไม่มีค่ะไม่เคยเลยไม่
แล้วมองยังไง
คือมันคุณแม่ฟังแล้วก็เหนื่อยนะคะคือถ้าจะเลยคุณมีหลักฐานไหมล่ะเอามาให้คุณแม่ดูสักอย่างหนึ่งก็ได้ นี่ก็ไม่มีตั้งแต่ one day one day เลยนะ one day ของคดีนี้นะคะ เขายังมาเอาเอกสารคุณแม่ส่วนตัวเนี่ยมาฟ้องศาลเอง
แล้วคุณแม่จะยินยอมไหม
คุณแม่ก็ต้องมาถอนออก
เหรอ
คุณแม่ก็เดือดร้อนนะวันนั้นน่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ยก็ระบุ
นะแล้วก็ไม่เคยคุยกันอีกเลยเพราะว่าเราโกรธเขาอะ
ตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ยก็ระบุว่ามีคลิปอะไรเนี่ยคุณแม่เห็นคลิปไหมยัง
คิดอะไรอะ
คลิปที่เขาบอกมีคลิปเหตุการณ์คลิปอะไรต่างๆนานา
ไม่มี
คลิปหลักฐานคุณแม่เห็นไหมยังครับ
มีถ้ามีเขาต้องเห็นเขาต้องให้คุณแม่ดูสิ
คุณแม่เห็นไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นเลยค่ะคุณแม่เชื่อว่าไม่มีนะ เชื่อว่าไม่มีถ้ามีนะคุณนี่มัน3 ปีแล้วใช่ไหมคะจะ3 ปีแล้วเขาต้องมาโชว์แล้ว ท่านอะไรท่านอะไรก็ถามถึงก็ไม่มี ใช่ไหมคะผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอก ถ้ามีก็เอามาโชว์สิไม่มีอ่ะ แล้วยังไงจะให้ไปเชื่อตรงไหนอ่ะ ใช่ไหมคะ